บอกเลยว่าการที่มาท่องเที่ยวเนี่ยคุณจะต้องแวะกินนู่นแวะกินนี่แวะสัมผัสนู่นแวะสัมผัสนี่ผมถามคุณก่อนคุณหน้า
กินนี่ และ
คุณรู้จักนี่ไหม ราดหน้า
ไม่รู้จัก
<laughs> ไม่รู้จักราดหน้า <laughs> คุณรู้จักนี่ไหม ทองม้วน
เคย
รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จัก
อ้าว อะ
อืม
บวกเลยบวกเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
จ้า
บวกหน่อย เฮ้บ
<laughs>
นี่ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อไก่ลุงค่ะ
ไก่ลุงขายอะไรจ๊ะ
ขายทองม้วนราดหน้าไม่มีผักไม่มีกุ้งนะจ๊ะ
อันนี้คือทองม้วน
ใช่นี่จะทำวิธีราดหน้านะจ๊ะ
อ่ะ
เอากรอบๆไม่ใส่ไปแล้วก็ทุบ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 เห็นไหม
เอากรอบๆทุบวัดแหลกเลย
ใช่ ให้มันแหลก
แหลกแล้ว
แล้วเราก็เอาแป้งน้ำทองม้วนนี่ราดจ้า
เอา
ของสูตรโบราณคนปรานบุรี นี่คือราดหน้า เห็นไหมคะเนี่ย ออกมา
อ๋อมันจะเละๆนิ่มๆ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเราก็จะม้วน
แล้วไงจ๊ะม้วน ม้วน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 วางวางวาง
ใช่ ใช่ อันนี้คือราดหน้า
เอาแบบนี้แบบว่าราดหน้า
ค่ะ
ราดหน้าไร้กุ้งไร้ผักเป็นสูตรโบราณของคนปรานบุรี
ร้อนนะคะลูก ใช่ ใช่ค่ะ
ร้านเราเนี่ยขายทองม้วน
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าจะกินแบบคนปานเขาจะสั่งว่าราดหน้า
ราดหน้า
เป็นทองม้วน กับทองม้วนสดผสมกัน
ใช่ค่ะก็
ลองชิมดู
ค่ะ เหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ ร้อนร้อนอร่อย
อร่อยเลย
ค่ะ เรายังมีกรอบนอกนุ่มในอีกหนึ่งอย่าง
ฮะ กรอบนอกนุ่มในมันหนึ่ง
ใช่ เราจะราดแป้งให้มันเหลืองๆก่อนน่ะ
เหลืองเลย
พอเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำทองม้วนนิ่มเนี่ยราดไปทับอีกที
ฮะ
เนี่ยพอขึ้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้
เป็นอย่างนี้เลย
แล้วเราก็จะม้วน
กรอบนอกนุ่มใน ไอ้ราดหน้ามันเหมือนพอกัดไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนทองม้วนสด
ใช่
ไอ้นี่เหมือนกับขนมสักชนิดหนึ่ง ที่มีความรู้สึกว่า มันไม่เหมือนกันเรียกว่าทองม้วนแหละ
ใช่ แตกต่างกันหน่อยหนึ่ง
ชอบอันไหนดีกว่า กรอบนอกนุ่มในกรอบในนุ่มนอกหรือราดหน้าผมชอบ ราดหน้าคุณชอบ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในลองทำได้ไหม
ได้
ระวังร้อนนะคะแล้ว
แป้งวางระวังระวังร้อนเด้อ
ก็ทุบทุบทุบ ค่อยๆราด
เสร็จปั๊บ ราด
กลับค่ะ
พริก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 
สองมือ
เอ้ยพลิกไม่ได้ค่ะ
พริกเผ็ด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 
เอาสองมือสองมือ
โอ้
เก็บทรงไม่เคยอยู่
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้วจบแล้ว
ได้แล้วได้แล้วทีนี้เอามีดแตะ
เปิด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 ร้อนร้อนนี่ดูเปิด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 
ทีนี้เอามีดแตะ แล้วก็เปิดแล้วก็เอามีดนี่แซะ
เปิดแซะเปิดแซะเปิดแซะวางเปิดแซะวางม้วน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 
หนูม้วนม้วนม้วน
ไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่ร้อนค่ะ
ร้อน
ฝีมือละค่ะ
ขายไงแม่เล่าราคาหน่อย
อ๋อ 3 ชิ้น 10 บาทจ้ะ
3 ชิ้น 10 บาทขายทุกวันนะว่า
นอกจากว่าหยุดไปธุระอะไรเงี้ยจะอยู่ถ้าไม่หยุดธุระขายทุกวัน
นี่
สัญลักษณ์คือว่าถ้าใครรู้ว่าจะขายดูล่มถ้าล่มหุบก็หมายความว่าไม่ขาย
เอาคุณผู้ชมอีกหนึ่งของเด็ดของดีมาถึง
ปากน้ำปราณ
ปากน้ำปราณ ต้องมาลองกินกรอบนอกนุ่มในกรอบในนุ่มนอกราดหน้าทองม้วนทองม้วนราดหน้าร้านชื่อ
ร้านชื่อป้าไก่ลุง
ไก่ลุง
เจอล่มเจอลุงอะถ้าไม่เจอล่มก็ไม่เจอลุง
มีล่มมีลุงมีลุงมีล่ม
ใช่
แต่มันมีงองูไม่มีนอหนูอ่ะ
อะไรอะไร
ไม่บอมหมา
พูดแล้วหลงจ่ายตังค์ด้วยไปก่อนแล้วอารมณ์ไม่ดีเว้ยเฮ้ย
อ้าว ขอโทษนะคะไม่มีตังค์ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรจ้า